เอา ลองคิดดู ลองคิดดู ถ้าเกิดว่ายูทูบเบอร์หลายๆช่องกูไม่กลับแล้วครับพี่น้อง ท่านลองมองดูสิมา ถ้ายูทูบเบอร์ช่องดังๆ กลับบ้านแล้วไม่ยอมกลับมาหาพ่อพระเอกกับนางเอกล่ะครับพี่น้อง กูไม่กลับแล้วงานนี้ เพราะอะไร แต่ละช่องแต่ละช่องนี่เขาก็เอื่อมละอาว่ามึงแน่มึงเก่งมึงดังมึงอย่าเหลืองสิบักลา แล้วใช่ไหมล่ะ เอ้านี่หลายๆช่องนี่ผมบอกได้เลย เขาสร้างบ้านนี่พร้อมจะยกกลับนะบัดนาว จริงๆ เพราะบ้านนี่เขาไม่ได้ลงเสาเข็มนี่ มันก็เป็นแค่บ้านเจ้าและกระแสนี่ก็ไม่มี ทำไมกระแสไม่มีผมบอกตรงๆมันเป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะมึงเปิดบริษัทนี่แหละมึงเป็นเพราะมึงเลือกคนที่เขามีตังค์แต่มึงไม่เคยเลือกที่เขาจงรักภักดี ไม่เคยเลือกที่เขาจงรักภักดี สู้คดีกันมาเป็นปีเขาโอ้วิ่งเต้นนู่นนั่นนี่ช่วยมึงไม่เคยให้ความสำคัญณบัดนี้คืออะไรวัวหายเลยล้อมคอก อะมึงไปตามหาวัวเหรอ โอ้ยพี่น้องเอ้ยแห้งเมาแห้งเมาแห้งสะใจเลย <laughs> เอ้าใช่ไหมล่ะ แล้วที่สำคัญ ผมจะบอกอะไรให้ เรื่องนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ อันดับแรกนะแรกๆนะเป็นเรื่องง่ายๆเลยเกี่ยวกับคดีของน้องนี่นะ เรื่องคดีของน้องเป็นเรื่องง่ายๆเลยผมไม่เคยคิดว่ามันจะยุ่งยาก แต่พอไอ้จันไรตัวหนึ่งไอ้จันไรตัวหนึ่งมันพูดแต่ละอย่างแต่ละอย่างมันเลยยุ่งยาก มันยุ่งยากเรื่องอะไรผมจะบอกให้เลยว่าไทม์ไลน์มันทำให้ชีวิตทำให้คดีมันยุ่งยาก นี่ถ้าใครไม่ดูไลฟ์สดนี้นะผมบอกว่าอย่าเพิ่งไปวิเคราะห์คดีเลยนะ ใจเย็นๆก่อน ปัญหามาจากอะไร ปัญหามันมาจากไทม์ไลน์ครับพี่น้อง ปัญหาต้นๆมาจากไทม์ไลน์ ปกติเจ้าหน้าที่เขาก็สอบ นี่ กี่หน่วยอ่ะ 3-4 หน่วย 5 หน่วย ที่เขามาสอบ ทำไมต้องสอบหลายส่วนมากเลย เพราะแต่ละคน เขาพูดทำลายกันเป๊ะๆเหมือนเดิม แต่แม่งพ่อพระเอกแม่งไม่เหมือนเดิมเลยเฮ้ยไม่เหมือนเดิมเลยอ่ะ เขาก็งงสิแล้วทีนี้ บอกว่าอะไร นี่ผมส่วนมากนะส่วนมากชาวบ้านเขาก็เป็นนาฬิกาเลยฉันไม่ได้ใช้นาฬิกา ผมจะอธิบายให้ทุกท่านฟัง จะอธิบายให้ทุกท่านฟังให้เข้าใจเอาแบบเคลียร์เลยนะ กิจวัตรประจำวันของคนบ้านนอกกับคนในเมืองเนี่ยมันไม่ต่างกันหรอก ท่านรู้ไหมท่านเคยถามตัวเองไหมว่า ไม่ต้องดูนาฬิกาก็ได้ ท่านต้องสมมุติว่าท่านเป็นมนุษย์โรงงานเนี่ยท่านเป็นคนที่ทำงานโรงงาน ท่านไม่ต้องมีนาฬิกาปลุกก็ได้ตื่นเช้ามาปุ๊บเนี่ย ผมไปทำงานอยู่พานาโซนิกนะ กูต้องตื่นตี 4 ตี 5รู้เลย เพื่อจะมาอาบน้ำโน่นนี่กินข้าวเสร็จปั๊บเนี่ย ขึ้นรถเนี่ยขึ้นรถ7 โมง ขึ้นรถ7 โมงต้องขึ้นรถบัสนะรถบัสของโรงงานนะเขามารับ7 โมงขับไปทำงาน ขับไปถึงที่โรงงาน2 โมงเช้าตอกบัตรเข้ามันจะเป๊ะมันจะเป๊ะมากเลย แล้วรถเขาจะมาเป๊ะๆไม่ต้องมีนาฬิกาก็ได้ ถ้าเราเป็นมนุษย์โรงงาน ผมเคยผ่านชีวิตมนุษย์โรงงานมาก็รู้ แล้วผมทำงานราชการเนี่ยเอาตื่นเช้ามาปุ๊บกี่โมงต้องทำอะไรทำอะไรมันเหมือนเวลาที่แบบว่า มันเป็นบล็อกของทุกคนอยู่แล้ว แล้วอยู่ในบ้านนอกเรา บ้านนอกเราก็จะมีบล็อกเวลาเป็นของตัวเองทุกคน ถ้าคนเดียวพูดอาจจะไม่เชื่อแต่ถ้าหลายๆคนชาวบ้านพูด ผมบอกได้เลยว่าเขาจะเชื่อใคร ตื่นเช้ามา ประมาณนี่นะ ประมาณ6 โมงเนี่ย6 โมงเนี่ยพระต้องออกมาบิณฑบาตแล้ว พระบ้านผมบ้านกกอกเนี่ย6 โมงเนี่ย ท่านต้องออกมาเดินบิณฑบาตแล้ว6 โมง10 นาที10 นาทีถึง15 นาทีท่านต้องออกมาบิณฑบาตแล้วทุกคนก็จะรู้กันหมดว่าบ้านกกอกเนี่ยต้องใส่บาตรเวลาเท่าไหร่ เขาใส่บาตรพระมาไม่รู้กี่ปีกี่ชาติแล้ว ตื่นเช้ามา6 โมงต้องมาบิณฑบาตแล้วพระก็ต้องรู้ด้วยว่าเฮ้ยถ้าฉันไปบิณฑบาตตอนเที่ยงเนี่ยไม่ได้นะ ถ้าบิณฑบาตตอนเที่ยงไม่ได้ข้าวนะอย่างมากก็ได้ก๋วยเตี๋ยวถุงนะ ไม่มีพระที่ไหนมาบิณฑบาตตอนเที่ยง ทุกๆวันตอนเช้า6 โมงเนี่ยต้องมีพระมาบิณฑบาตแล้ว ใช่ไหมล่ะ ถ้าใครเฮ้ยวันนี้ตื่นสายป่ะคนที่เขาจะนึ่งข้าวมาใส่บาตรน่ะ นึ่งข้าวมาใส่บาตรเขาต้องรู้ว่าเฮ้ย ถ้า6 โมงใช่ไหมข้าวจะนึ่งสุก กี่นาที15 นาที30 นาทีเขาต้องรู้อยู่ในใจผมก็ ผมจะบอกทุกคนเขารู้เวลาฉันต้องตื่นตี 5มานึ่งข้าวนึ่งข้าวเสร็จต้องรอใส่บาตร6 โมงเช้า ใช่ไหมล่ะ6 โมง 6 โมงครึ่งเนี่ยโดยประมาณก็คือใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนจะมีเวลาทุกคนจะมีเวลาเป็นของตัวเองผมจะบอกให้นะ แล้วที่สำคัญ ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม กิจวัตรประจำวันของแต่ละคนจะมีเวลาเป็นของตัวเองผมอะตื่นเช้ามา6 โมงถึง7 โมงเนี่ย ผมจะขับรถไปนาละ ขับรถไปนาแล้ว ส่วนแม่ก็จะรอว่าอะไรรอรถขายของตอนเช้าน่ะ ประมาณ6 โมงครึ่งถึง7 โมงเนี่ยรถขายของ 2-3 คันน่ะจะมาละ เขาจะรอซื้อกับข้าว รถพุ่มพวงก็จะมาแล้วเวลาแบบนี้ ผมจะบอกให้ทุกท่านฟังว่า เวลาแบบนี้ทุกคนมีเวลาเป็นของตัวเองโดยที่ไม่ต้องดูนาฬิกาก็ได้ แต่ถ้าเป็นเวลาที่ทุกคนเขาแบบว่าเหมือนกันตอบเหมือนกันอาจจะคลาดเคลื่อนแค่5 ถึง 10 นาทีเนี่ย ถ้าเวลาใส่บาตรเป็นอย่างนี้ในเวลานี้เขาจะตอบเหมือนกัน แล้วทีนี้ผมถามเลยนะว่า เฮ้ย มันมีใครบางคน <laughs> มันมีพ่อพระเอกอยู่คนเดียว มึงตอบไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาทั้งที่เขาตอบเหมือนกันหมดเลย มันเวลาโดยปกติของคนน่ะ บางคนนะเขาเปิดวิทยุบางคนเขาติดวิทยุไง เขาติดวิทยุเขาเปิดแท็บเวลาเนี้ยกูต้องฟังดีเจคนนี้พูดข่าว ใช่ไหมล่ะ เหมือนคนแก่นะที่เขาติดวิทยุอ่ะก็จะเปิดแก๊ก ผมบอกได้เลย หลักฐานแบบนี้หลักฐานหลายๆอย่างแบบเนี้ย มันคือหลักฐานยืนยันว่าแต่ละคนเขาจำเวลาเขาได้ สมมุติว่าอ้าว ตื่นเช้ามาเนี่ย ตื่นเช้ามา6 โมงเนี่ยจะมีรายการข่าวแบบนี้เขาเปิดปั๊บรายการอะไรคนที่เขาตำรวจเขาสอบเขาจะบอกว่ารายการอะไรเวลา6 โมงคุณดูคลื่นไหนล่ะ คนที่เขาฟังทุกวันทุกวันเขาจะบอกว่าเนี่ยคลื่นนี้เขาพูดข่าวแบบนี้ ดีเจเป็นใครชื่ออะไร เป๊ะ และที่สำคัญถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่เขาจะสอบต่อเขาก็ขับรถไปสถานีนั่นเลยคุณชื่ออะไรเหรอ เขาก็บอกดีเจนี่เนี่ยเห็นไหมมันคือการยืนยัน มันคือการยืนยันชัดเจนว่าเฮ้ย คนนี้เขาไม่ได้พูดไม่ได้โกหกนี่หว่า แล้วที่สำคัญคืออะไร ทุกคนรู้ไทม์ไลน์ของตัวเองหมดเลย ทุกคนรู้ไทม์ไลน์ของตัวเองเพราะมันใช้เป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้วแทบเนี่ยน้าแตก็ไม่เคยใช้นาฬิกาเพราะอะไรเพราะก็จำเวลาตัวเองได้โดยประมาณ ทุกวัน ผมตอบง่ายๆทุกวันผมต้องมาไลฟ์สด3 ทุ่ม 3 ทุ่มปั๊บผมไลฟ์สดผมอาจจะไลฟ์ก่อนแค่ 2-3 นาทีหรือว่าอาจจะหลังแค่5 ถึง 10 นาที ผมจะไลฟ์สด3 ทุ่มทุกวันทุกคนที่มาดูไลฟ์สดผมทุกท่านก็จะเข้าใจว่าเฮ้ย3 ทุ่มน้าแตขึ้นไลฟ์สดนะ นี่คือมันทำเป็นกิจวัตรประจำวันตื่นเช้ามาถ้าผมนอนนาผมก็จะไลฟ์สดตอนเช้าน่ะประมาณ6 โมง 6 โมงครึ่ง แต่ถ้าไปนอนบ้านผมก็จะไลฟ์สดประมาณ7 โมงกว่า มันเป็นกิจวัตรประจำวันจนคนที่เขาดูเราจำได้ ความเคยชินเข้าใจไหมแล้วอยู่บ้านเราเนี่ยอยู่บ้านนอกเนี่ยมันคือความเคยชิน แม้แต่วัวผมยังจำเวลาได้เลยสมมติว่า ผมไม่เอาวัวไปออกคอกนี่นะ3 โมงเช้านะ เดินไปหาปั๊บมันจะร้องเสียงดังมันจะร้องเลยมันจะร้องเพราะมันเป็นกิจวัตรประจำวันมันคือ9 โมงเช้านะมันต้องออกคอกไปกินหญ้าแล้ว เข้าใจไหมขนาดวัวมันยังจำเวลาของมันได้ แต่ที่สำคัญคืออะไร พ่อพระเอกจำเวลาไม่ได้ เคลียร์เวลาไม่ได้เคลียร์เวลาของตัวเองไม่ได้ว่าไทม์ไลน์วันนั้นตัวเองไปทำอะไรมาก่อน ตัวเองไปทำอะไร ไปเอาตัวเองพอไอ้ตัวเองพูดอย่างนี้ปั๊บพอคนเขาไปถามงั้นเอ้าทำไมไม่เหมือนกันวะ ตอนเวลา 2:30 เขาเห็นอย่างนี้ เห็นไหมคุณเข้าใจไหมว่าทำไม ข้อสันนิษฐานเยอะแยะมากมายมันเลยค้านไง ทำไมพยานมันถึงเยอะ พยานมันเยอะเพราะอะไร